โอเคครับเรากำลังจะออกจากร้านขนมจีนกัญญานะครับผม ตรงทางขึ้นไปภูทับเบิกครับแยกเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรง เซเว่นก่อนจะขึ้นภูทับเบิกนะครับตอนนี้ เรา จะขึ้นภูทับเบิกนะครับ ดูว่าความชันจะขนาดไหน อันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับที่มาภูทับเบิก เพราะว่าครั้งแรกนี่เอา ปิกอัพขึ้นมาก็ได้ครับปิกอัพอีซูซุนะครับเขาบอกว่าอีซูซุขึ้นภูไม่ได้เนี่ยไม่ใช่นะครับ ขึ้นได้ครับอันนี้ที่พักทานตะวันรีสอร์ทนะครับคืนละ500นะครับผม ถ้าที่พักบนข้างบนนี่จะแพงนะครับราคา up อยู่ที่ประมาณหลักพันนะครับ2,000 กว่านะครับ 2,000 กว่าบาท นะครับพัก2คน ถ้ามาเป็นครอบครัว4คนเนี่ยจะอยู่ราคาสตาร์ทที่ 2,500 นะครับ ประมาณ20กว่ากิโลครับตอนนี้ก็ขึ้นเขามาเรื่อยๆครับก็ มีรถสวนทางมานะครับหมอกนี่น่าจะมีนะครับ ที่พักถ้าที่พักข้างบนไม่มีที่กางเต็นท์นะครับเราก็สามารถลงมาพักข้างล่างได้ แล้วก็ตอนเช้าก็ค่อยขับรถขึ้นไปดูหมอกนะครับ หมอกภูทับเบิก มีได้ทุกเวลาครับหมอกนี่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นช่วงเช้าเช้านะครับหมอกที่ภูทับเบิกนี่ นะครับไม่ว่าจะเป็นตอนบ่ายหรือตอนอะไรนี่ถ้าวันไหนที่ฝนตก ก็หมอกก็จะขึ้นเยอะ นะครับเราก็ ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ก็อย่างว่าแล้วครับสถานที่ท่องเที่ยวครับทับเบิกนี่โดยส่วนมากก็จะมานอนประมาณ1คืนนะครับ บางคนนี่มานอนทับเบิก1คืนแล้วก็ไปนอนที่เขาค้ออีก1คืน หรือบางคนนี่นอนที่เขาค้อก่อนนะครับคืนแรกนี่ เที่ยวที่เขาค้อนอนที่เขาค้อก่อนพอวันที่2นี่ก็มาที่ภูทับเบิกมานอนภูทับเบิกอีก1คืนอันนี้ทางจะขึ้นเขาแล้วนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเมื่อต้นปี ทางขาดนะครับ ทางเส้นนี้นะครับ ก็ได้ปิดซ่อมบำรุงแต่รถก็ผ่านได้ครับ ผ่านได้แต่ก็ยังมีครับเห็นไหมครับป้ายเตือนบอกว่างานก่อสร้าง นะครับทางข้างหน้านะครับ เป็นเหวเป็นอะไรครับต้องระวังดีๆครับขับมา แถวภูทับเบิกนะครับแต่วิวสองข้างทางนี่รับประกันความสวยงาม สวยยิ่งกว่านางสาวไทย เราเริ่มเห็นหมอกแล้วครับหมอกเริ่มปกคลุมแล้วนะครับนี่ เหมือนกับแต่ถ้าก้อนเมฆหรือหมอกครับ น่าจะเป็นหมอกนะครับนี่มันไหลไปแบบ แต่ถ้าเป็นเมฆเนี่ยจะเป็นเมฆฝนดำๆนะครับนั่นเมฆฝน เมื่อคืนเนี่ยฝนไม่น่าจะตกนะครับตรงข้างล่างเนี่ยตรงข้างบนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ย ตอนนี้เราใช้เกียร์ D อยู่นะครับเกียร์ D นะครับยังไม่ไปที่ S นะครับ ทางของเรานี่ โดยส่วนมาก ถ้าไม่ชันเกินไปเราก็ใช้ดีตลอดได้ครับก็คือ เหยียบนะครับเหยียบคันเร่งให้เพิ่มน้ำหนักอีกนิดนึง นะครับไม่ต้องไปใส่ S ใส่ L อะไรให้มากมายตรงนี้ก็เป็นขนมจีนอยู่โอ้ข้างบนนี่น่าจะมาข้างบนนี่แม่ โอ้เมียสั้นครับโอ้อยู่ข้างบนนี่ครับ ดูแล้ว เมียสั้นครับ เมียยาวจะอยู่ข้างล่างนะครับ รถเก๋งนี่ก็คือเครื่อง 1,200 ก็ขึ้นได้ครับ เห็นไหมครับน่านครับอยู่ด้านข้างทางนี่ก็มีกลุ่มครับกลุ่มบิ๊กไบค์กลุ่มอะไรเยอะแยะก็มีรถเก๋งครับแล้วไปเพราะว่าเครื่องนี่ เวลาขึ้นภูทับเบิกนะครับพยายามสังเกตที่วัดความร้อนให้ดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องมันจะ heat นะครับ ขึ้นแต่โดยส่วนมากเนี่ยถ้าเราหม้อน้ำของเรา พร้อมอะไรพร้อมเราก็ไม่มีปัญหานะครับเราเช็ครถของเราก่อนที่จะขึ้นอันนี้ S1 นะครับผมโค้งอันตรายโค้งแรกนะครับนี่ รถจะมาเสียกำลังก็อยู่ตอนนี้แหละครับถ้า ไม่สามารถคุมขึ้นได้ นี่แหละครับเกียร์ออโต้นี่ไม่เท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าเกียร์ปกตินี่ต้องขึ้นให้ดีนะครับนี่ พักรถแรกแต่ของเราจะยังไม่พักนะครับเมื่อกี้เราจอดพักรถไปครั้งหนึ่งแล้วอยู่ที่ไร่ ร้านขนมจีน ขนมจีนอะไรนะครับ โอ้ไม่ยาวไม่ใช่ขนมจีนกัญญานะครับ
อันนั้นไม่สั้น
อันนั้นเมียสั้นอันนี้เมียยาว
มันไม่ยาว
อันนี้ก็โค้งครับนี่ โค้งขึ้นไปเรื่อยๆครับ เราจะภูทับเบิก111โค้ง เลขสวยครับ
อีหลีเหรอ
เป็นเลขตองอย่างดีครับ111โค้งครับ เวลา ก็อย่างว่าแล้วครับเวลาเราทำถนนขึ้นบนยอดภูเนี่ยเขาจะไม่ทำแบบตรงๆนะครับไม่ใช่ว่า ตรงดิ่งขึ้นไปยอดภูเลยนะครับ ก็ต้องทำแบบเป็นโค้งอย่างนี้แหละครับ เพื่อ ลดนะครับเพื่อลดความชันความเร็ว ของการขับขี่นะครับ โอ้โห หิวน้ำมันรถคันหน้าเลยครับ
เราจะเจอ
ก็ดูครับมาลุ้นครับว่าวันนี้เราจะเจอหมอกหรือเจอฝนมันอย่างนั้น เราก็ไปเรื่อยๆครับนี่
ไปเนี่ย
เป็นไต่ระดับเขานะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเราเจอฝนเนี่ยถ้าเราไม่มีที่พักถ้าเต็นท์เราเนี่ย ถ้า ลมไม่แรงเนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้า ลมแรง เราก็นอนในรถได้นะครับเราก็เข้ามานอนในรถได้ แต่ถ้าอยากได้บรรยากาศก็ นอน ถ้านี่พวกปิดแอร์ได้นะ ปิดแอร์หน่อยลูก
ไม่ลูกมันทำไมอะ
ปิดลูกแล้วก็เปิด ปิดอันนี้เอา
ระบบรถเข้าใจไหมคะ
ระบบรถเอา
โอเคไหมคะ
ตรงนี้ชันนะครับเนี่ย
มันรถอันนี้ลูกเขารถอะไรนะกำลัง
กำลังรถตก โอเคครับเรารับบรรยากาศเต็มๆควันเฉยลูกควันอันนี้ควันรถนู่นเฉยๆไม่เป็นไร เอาละครับนี่คือการไต่ระดับนะครับมาเรื่อยๆครับไม่ให้รถนะครับ ลดแรงกระชากการดึง แรงเครื่องยนต์ไปอันนี้รถขึ้นไม่ไหวนะครับรถเครื่องขึ้นไม่ไหวก็ต้องใช้การเดินนะครับนี่สุดยอดจริงๆแต่เราคงจะไม่รับน้องเขาไปด้วยนะครับเพราะว่ารถของเราเต็มนะครับ อุปกรณ์สัมภาระอยู่ด้านหลังนี่เต็มเลยครับผมเปิดหน้าต่างครับโอ้โทษทีก็ไม่ได้เปิดประตูโอ้กระจกครับโอ้ยผิดกันหมดทุกคนเลยครับ
เปิดประตูเขาก็ต้องเปิดประตูสันตัว้เขาก็ตกรถก่อนรถพ่อ
โอ ใช่ครับ เปิดกระจกเอากระจกลงผู้ใดละลืมครับนี่ครับ แต่ละคันนี่เชนกันทั้งนั้นเลยครับเอาละครับ มาดูครับเราอย่าประมาทนะครับเวลาขึ้นภูทับเบิกนี่ ก็คือ อย่าประมาทว่าอย่า ว่าเราขับได้ขับเก่งว่าอย่างนั้นนะครับต้องค่อยๆไปนะครับ แล้วก็ต้องดูสภาพรถของเราด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่ใจ ใจของเรานี่ได้อยู่ครับแต่รถนี่ไปไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับนี่ ต้องดูสภาพของรถแต่ก็มีจุดพักรถเรื่อยๆครับ มีจุดพักรถเรื่อยๆนะครับตลอดใช้เกียร์ดีครับ
แม่เขาปลูกอะไรรู้ไหม
ขึ้นมาเรื่อยๆ
หรอ ปลูกข้าว
อันนี้โอ้ไม่ใช่ข้าวนะครับหญ้าแฝกนะครับนั่น
กัน
ป้องกันดินทลายหน้าดินทลายลงมานะครับ
ดินทลาย
เป็นแนว พระราชดำรินะครับ ของ พ่อหลวงรัชกาลที่9ของเรานะครับ ก็เอามาปลูกนะครับเพื่อกันหน้าดินทลายลงมานะครับเพราะว่ารากของหญ้าแฝกนี่ก็ รู้ๆกันอยู่นะครับเพราะก็คือยึดหน้าดินได้ดีนะครับเป็นรากเป็นฝอยนะครับเอาละครับเราต้องได้เปิดไฟแล้วครับไฟหรี่แล้วครับตอนนี้มีหมอกนะครับหมอกเยอะเลยครับ นี่แหละครับนี่คือภูทับเบิกครับมีหมอกทุกที่ทุกเวลา โอ้พอเปิดไฟก็ผ่านหมอกมาแล้วครับปิด <laughs> มีแดดด้วยครับ
แดดด้วย เปิดปีกระจกได้ยังมันห่อนหรอก
นะครับระดับความสูงของภูทับเบิกนี่วัดจากระดับน้ำทะเลนะครับ 1,768 นะครับ
พ่อคือวัน
เมตรนะครับผมไม่ใช่กิโลเมตรนะครับเมตร 1,768 นะครับ เมตรนะครับ
อุ้ยแม่มีดอกแค่อันนี้มากแค่ไปไหนหรอไม่เป็นดอกแค่
นะครับนี่
บ้านเขาอ่ะแต่มันอันใหญ่มากเลย
เขาเรียกดอกลำโพงลูกดอกใหญ่ๆที่เป็นดอกใหญ่ๆ
ดอกแค่เลยลูก
ลูกสาวเห็นดอกใหญ่ๆขาวๆนึกว่าดอกแคครับอันนั้นเขาเรียกว่าดอกลำโพงครับนี่ต้นด้านขวามือนี่นะครับดอกลำโพงครับตอนนี้ยังไม่บานนะครับนี่
อ๋อเอิ้นว่าดอก
ยังไม่บานเขาเรียกดอกลำโพงเห็นไหมครับย้อยและย้อยลง
เป็นแบบสีแบบนี้ไหม
เหม็นก็เมียขนาดนี้เลยเหรอ
ปี
เห็นลูก
ไม่มาก
ก็ต้องระวังเราลงมา
เป็นบทที่ปาก
โอ้มาแล้วครับนุ่น
โอ้
เต็มที่ ใช้ชีวิต
ถ้าอีแม่บ่ได้มาได้บอกอีแม่ก็อีตอน้นี้
โอ บิ๊กไบค์ไฟแรงครับ
แบบว่า เขา
เสียงเท่ดี
เราต้องใช้กำลังรถขึ้นมา
มัน วิคติ
เราวิ่งไปไทย
อ่ะ
ลอตเตอรี่
ดูครับโอ้โหลอตเตอรี่แซงครับท่านผู้ชมครับแซงบิ๊กไบค์เอาลุยลูกพี่ ลุย
มาทำกันมานอน
เอาเลยแล้วลูกพี่เร็วเร็วโอ้โหเอาละครับบิ๊กไบค์อายครับ
ยอด เสือเราได้ไหมเสือหนังได้ไหม
อายเจ้าถิ่นเลยครับ เอาแล้วครับไปแล้ว ไปลูกพี่ไป โอ้โห รุ่นนี้ขึ้นเขาสุดยอดจริงๆ
แมนริ้วเลยนะเนี่ย
พริ้วเลยครับเจ้าถิ่นนะครับนั่น ดูนะครับ
บึงความชำนาญในการขับ
ความชำนาญในการขับของพี่เขานะครับมันเป็นทางโค้งครับเราจับภาพพี่เขาไม่ได้นะครับเนี่ย
เกาะกลางเลยค่ะ
โอ้โห
แบบว่าคุณอะ
นั่นแหละครับดูครับแซงบิ๊กไบค์ครับเอาแล้วครับ
ยอดไหมเพื่อนแบบ
รวบสองครับเข้าโค้ง
โอ้
โค้งหักศอก
ไม่ยากหรอ
โอ้โหเย็นไหมลูกเย็นไหมคะ
บ๊ายบาย
โอ้โหนมบิ๊กไบค์
มีเสียงเครื่องแรงมาก
เครื่อง
นี่อย่างสวยเลยอะลูก
คนย่านอย่างคนขึ้นจอด
ขึ้นจอดชายวิว
จอด
พ่อแม่อันอย่าง
ลง
รอหมอกมันสวย
ก็คนขายลอตเตอรี่คน
สวยมากเลยอะ
ขึ้นหันแล้วแม่ คนขึ้นแล้ว ขึ้นไปแล้ว
สวยครับ
เราเพิ่นบอกว่าเอาชามพี่ไม่ได้หรอก
ไปเรื่อยๆครับเราวันนี้รีวิวยาวๆครับ
เพราะพี่ชนะ
ไม่ต้องห่วงครับ
โอ้ย
โทรศัพท์ผมนี่เครื่องละ 3,000 ครับแต่ความจุเหมือนกับซัมซุงเครื่องละ 30,000 เพราะว่าเป็นโทรศัพท์สั่งตรงมาจากจีนแดงครับ นั่นแหละครับรถถ้าเชนเกียร์ไม่ได้อันตรายนะครับเอาละครับนี่แหละครับ
ถอยนะคะ
โอ้โห อันตรายจริงๆครับ
คือต้องถอนถอยอ่ะ
เพราะว่ารถคันหน้านะครับเกียร์1เกียร์2ครับต้องเว้นระยะห่างนะครับเวลารถขึ้นภูทับเบิกเนี่ยอย่าไปชิดกันนะครับอันตรายอย่างเยอะเลย
เอาอย่ามันไหลไง
อย่างมากด้วย นะครับเพราะว่า ถ้าใช้เกียร์2ขึ้นมานี่บางทีนี่มาเปลี่ยนเกียร์อยู่ข้างบนนี่ รถอาจจะดับได้นะครับนั่นครับเอาแล้วครับนน เราต้องใช้โอ้รถคันสีดำนี่ โอ้โหไม่ได้แล้วครับโอ้โหเริ่มถอยแล้ว ทำไงดีครับต้องใช้ ใจเย็นๆนะครับนี่แหละครับผมบอกแล้วว่า รุ่นนี้ต้องช่วยครับต้องโอ้โหสุดยอดครับ
ก็ดู สุดยอดเลยคุณพี่เขา
สุดยอดต้องมีหินหนุนครับโอ้สุดยอดสุดยอดเอาถ่าย
ยอดที่สุดเลย
ขอบคุณมากโอ้พี่โอ้โหนี่แหละครับ
พี่ไอ้ ถ่าย
ปรบมือลูกนี่คือความมีน้ำใจนะครับก็คือเอาหินหนุนล้อก่อนนะครับขึ้นภูทับเบิกเนี่ยถ้าไม่ชำนาญเนี่ยให้ใช้โอ้ยขนาดหิน ยังไม่อยู่ครับ
โอ้ยยังไม่อยู่
แม่ถอยละพ่อถอยหลัง
โอ้โห เดี๋ยวลูกอยู่ทางโค้งโอ้อันตรายเยอะเลยครับ
ไม่ไม่อยู่
ต้องดูว่า ใครเป็นคนขับ ไม่ดูกันนะครับไม่ดูกันเอาเราเอาใจช่วยครับไม่อยู่ครับต้องหนุนสองล้อไหมโอเค
เปิดไฟฉุกเฉินไหมพ่อ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
โอ้สุดยอดขอบคุณครับโอ้พี่
ตบมือ เอาอย่าพาถ่ายมัน
ผมมือ
หนูอธิษฐานอยู่
ไปกัน พี่เยี่ยมมากเลย
โอเคสุดยอดสุดยอด
เยี่ยมมากเลยค่ะ
เอาก็ใครว่าไปอ่ะ
โอ้รถคันนี้ไม่ไปครับ
เดี๋ยวจะตามไปซื้อนะคะ
กลัวกลัวกลัว
มีการโบกมือให้ด้วย
โอ้สุดยอดครับนี่
พ่อหนูแสบ
ขอบคุณมากเลย
แสบมือ
โอ
ยก้เยี่ยมให้เพื่อนกัน
เดี๋ยวแกมคุมกัน สุดยอดเลยค่ะ
โอ้
เหรียญไหลเลย
นี่ครับเราต้องช่วยกันอย่างนี้ครับ
หนูคิดเห็นน้อยของขี้อันบิ๊กอัพเลยตอนนั้นที่พ่อพามา
เรียน
อยาก
นะอันนี้ก็คือรถนี่อันตรายครับต้องช่วยกันอย่างนี้แหละครับต้องเอาหินหนุน
อยากไหวอ่ะ
พี่เขาน่ารักมากเลยเนาะ
ครับต้องช่วยกันอย่างนี้เพราะว่าเขาจะรู้ไง เอาหินหนุนล้อขึ้นได้
ดีแล้วมีหินอ่ะ
หายเลย
ดีแล้วมองหันมีหินอ่ะ
พ่อหนูหายเลย
ให้อย่างรู้
น้ำใจระหว่างเส้นทาง
น้ำใจระหว่างเส้นทาง
แล้วก็อยู่ไทย
ดีแล้วมองหันมีหินอ่ะ
เขาจะรู้ไงลูกที่พักของเรานี่ยังไม่ได้พิกัดนะครับ <laughs> เราจองไว้ได้ครับที่พักเต็มนะครับเราจะไปดูจุดกลางเต็นท์นะครับ เจ้าถิ่นมาครับเห็นไหมครับด้านหลังเดี๋ยวเขาให้เขาแซงไปเพราะว่าโตโยต้านะครับโตโยต้าเจ้าถิ่นนี่โดยส่วนมากจะเป็นรถโฟวินนะครับ โฟวินน่าเห็นไหมครับแซงขึ้นมาแล้วซ้ายนี่เรารู้นะครับเราปล่อยเขาไป ปล่อยไปครับ อันนี้โอ้ที่พัก
มอนเทริโอมอนเทริโอ
จุดชมวิว โอ้นี่สวนสวรรค์ลานกลางเต็นท์นี่ตัว อยู่นี่เอง
อยู่ที่ไหน
เนี่ยสวนสวรรค์นะ เพราะว่าจะมากลางสวนสวรรค์นี่แหละแม่
เป็นระยะห่างจากทุกคน
เราเว้นระยะห่างไว้เรา มอไซค์ครับดูคติครับ เสื้อนะครับรถนี่ก็ดูคติเหมือนกันครับ <laughs> นั่นคือที่พักนะครับนะ ที่พักของแต่ละบ้านอันนี้อิ่มอุ่นสเตชันภูทับเบิก ลานกลางเต็นท์ก็มี ก็มาดูอันนี้ดาวเหนือปลายทาง ภูทับเบิกครับเป็นบ้านพักชมวิวครับ แต่เราตอนนี้ นี่คือทางขึ้นผาหัวสิง อันนี้ผาหัวสิงแม่ อันนี้ทางที่เขาไปพักผาหัวสิงนะครับ
อันนี้มันยังไม่หันผู้ระเบิดมันบ่
อันนี้ ก็ส่วนหนึ่งของภูทับเบิกนะลูก
บริเวณที่
ว่าแล้ว
เป็นจุดสูงสุด
หอดูดาวอยู่ตรงโน้นข้างบนโน้น
หอดูดาวพี่ไฟ
ย่าลงไปพี่ไฟหมด
ใช่เนี่ยของดาวดาว
จะคิดเบื้องตอนนั้นเขาเอาปิกอัพขึ้นมาเนาะ
โอ้
<laughs>
โอ้สิ
จนว่าแม่ว่าจะพามาอีกแค่นั้น
แต่รถเขาก็มาได้
จนเราพอดีไว้ได้เนาะ
แล้วรถคันนี้แบบเว้นระยะห่าง
ดู ที่พักลูกเราดูที่พักไว้ที่พัก ไหนว่าง
เขาหยุดรถจะ
แล้วตอนนั้นดูกับเบี้ยพักกันกวนกันเพราะว่าหับกวนกัน
ว่าฟ้าหลังฝน
เพราะว่าไว้ใส่ ทำไมนั่นนั่นนู่นนู่นสวยนั่นน่ะเห็นไหมบอก
เขาโค้งอย่างเมื่อวานยังแต่ญาติเลย
ทำไมเราไม่จอด
จ้าลูก
เรื่องญาติ
สวยเลยอ่ะเหมือนเราอยู่บนอะไรนะเครื่องบินเลยลูก เหมือนเราอยู่บนสวรรค์แล้ว
โอ้เหรอ
เขาหินก้อนเดียวมันตานได้รถ หนึ่งเลยสิ
โอ้ได้ตัวลูกจอดชมวิวก่อนไหม
อยากชม
โอ้
พากลับ
สถานีภูทับเบิกนะ
เอาไปชมเลยชมเลย
ทำไมไม่พาแม่ชมล่ะลูกดูสิน่ะ
ชมไหม ชมเนาะ ชมหน่อยลูก
ลูกมันกำลังหมอกเราไม่รู้ว่าหมอกจะมีแบบนี้ไหม
โอ้โห
แม่มันโทรศัพท์หนูเหรอ
โอ้ตาย
น่ะเขาว่าได้
เขาได้ลูก อึ๊บ เขาก็ได้รถเขา รถเราเก่งอยู่แล้ว
ผู้เฒ่ากับมาผู้เฒ่าเบิกนี่แม่ครอบครัวนั่นน่ะ
เอา ตายอีหลากลับมาได้ตัวลูก
แม่อย่าเบา
คนเฒ่าคนแก่มาเบื่อละลูกอีหลาพ่อ อย่าไปท่วงกันจากสั้น <laughs> สาวพ่อกันได้ พักรถเราด้วยลูกพ่อจะพักรถด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
แม่โทรศัพท์หนูเด้แม่
ปิดกระจกปิดกระจกครับกระจกด้วยนะคะ
หนูบ่ หนู หนูบ่ได้เปิดแม้แต่นิดเดียว
จ้ะไป ลง มาถ่ายรูป
โทรศัพท์หนู
แม่ไปพวกนี้เอาของมาวางไว้ตรงจุดนี้
อ่ะ โอเคนี่เรา กำลังแยกเข้ามาภูทับเบิกนะครับเลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับมาจาก
ตอนนี้นะครับเราจะเลี้ยวเข้า
ทางลงนะครับถ้ามาจากทางลงเนี่ยเราต้องเลี้ยวขวานะครับ
ไปทางภูทับเบิก ก็มีจุดชมวิว
ถ้าตรงขึ้นไปจะเป็นอุทยาน
ก่อนจะเลี้ยวเข้าไปนะครับ เราก็
แห่งชาตินะครับภูหิน
จะหยุดพัก
ร่องกล้า
รถนิดนึงนะครับก่อนจะเลี้ยวเข้าไปที่
ที่พิษณุโลก นะครับตอนนี้เรา
หอดูดาวอีกประมาณสัก
เลี้ยวเข้ามาครับก่อนจะถึง
1-2 กิโลครับก็ถึงแล้วครับ
ทางขึ้นอุทยาน
ตอนนี้เราแวะที่จุดนี้ก่อนนะครับ
เลี้ยวขวาเข้ามาครับนี่ก็ทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาเรื่อยๆ ก็มีรถ บางคันก็จอดนะครับจอดเพื่อซื้อนะครับเป็นการอุดหนุนกันอย่างหนึ่ง อุดหนุนนะครับ อุดหนุนกันไปครับสไตล์คนไทยครับ พี่ไทย เป็นตลาดนะครับเป็นตลาดมงนะครับนี่เรากำลังจะถึงจุดยอดนะครับ เป็นตลาดมงดูดาวนะครับนี่ ถึงหรือยัง มีรถ
โอ้ยมองหนีก็นี่
ยังครับ รถไปไม่ไปครับดูสิครับว่า
ก็ได้
ไปได้ไหม โอเคครับไปได้ครับอย่าพึ่งนะครับ
ได้
โอเคครับนี่ ตามสั่งก๋วยเตี๋ยวสายลมหนาวภูทับเบิก ถึงหรือยังครับภูทับเบิก เอาดีๆนะ
โอ้คนเห็นมัน ขอสีน้ำเงินเลยค่ะ
ไม่ใช่ไปทาง
เขาจะไปทางโน้นเป็นทิศทาง
โอ้คนก็ของความ
ไม่เป็น
ฮะ ใช่ถูกต้อง เบียด
พอได้
ว่างโอ้ เราว่างเราจะกางเต็นท์นะครับเนี่ยห้องพักว่างโอ้ มันขึ้นอะไรอ่ะ เนาะเราจะนอนเต็นท์เรา มานอนเต็นท์กัน อันนี้คือตลาดถนน สายข้างบนนะครับเราจะไปจุดกางเต็นท์วิสาหกิจชุมชนนะครับผม ตัดผมแล้วตอนนี้คือตำรวจเลย <laughs> ข้าวจี่ก็มี ข้าวจี่ที่ไหนอร่อยที่สุด
บ้าน
ชาวท่องเที่ยว วนกลับ การวิสาหกิจแม่
เอาแต่เราพูดทำเผือกเขาก็ได้ขึ้นมานี่
ก็ทางนี้แหละลูกนี่ทางนี้จะเป็นที่จอดรถตอนนั้นเราขึ้นไปนู่นใช่ไหม
ไปไหน ไป
ขึ้นได้ไหมเนี่ย จะกินหมูกระทะ
จะกิน
กลางเต็นท์นอน จอดตลอดเนี่ย
โอ้รถมันนั่นเอง
ขยะลูก ทับเบิกรีสอร์ท กางเต็นท์นอนนะครับวันนี้ กาแฟ ริมผา เอาไหนไหมริมผาไปริมผาไหม ริมผาภูทับเบิก
อยากเล่น
โอ้รถเต็มเลยลูกเดี๋ยวตรงนี้เข้ายาก